กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับกราบสวัสดีสมาชิกมวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่าน นะครับนะวันนี้ก็พบกับสมาชิกนะครับนะอ่ากราบสวัสดีทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับนะวันอังคารเต็บ ก็มวยนี่ก็ถือว่านะวันนี้นะที่รังสิตนะครับจัดที่รังสิตอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับหกหก นะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับผมก็ เวลาเดิมนะครับมวยเริ่มหกโมงนะครับวันนี้ผมก็มาวิเคราะห์วิจารณ์มวยตัวตัวรักตัวชอบนะครับผมนะเพื่อเป็นแนวทางในการต่อสู้เมื่อวานนี้ก็กินไปนะครับสองคู่ที่ผมชอบนะครับนะเจ้าเพชรตวนเป๋นะครับเมื่อวานนี้กับเจ้าอะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้ว ก็ชนะไปนะครับคู่ที่สองเมื่อวานนี้นะผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับที่ทำคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับสำหรับสมาชิกที่เพจ เอฟ ซี ก็ถ้าตามก็คงน่าจะได้เงินกันพยัคฆ์ล่มเกล้า เพชรตวนเป๋นะครับสองตัวชอบสองตัวใช่ผมเมื่อวานนี้วันนี้นะครับ ก็ดูแล้วนะครับนะความพร้อมนะครับแล้วก็ คัดสรรมาให้สมาชิกคือคู่ที่สอง แล้วก็คู่ที่สาม นะสองคู่ สองกับสามแล้วกันวันนี้นะครับสองกับสาม นะครับสองกับสาม อ่าคู่สองนะครับ นะครับก่อนที่เราจะไปฟังอ่าวิเคราะห์วิจารณ์กันก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนะสำหรับ กลุ่มพักยก นะครับกลุ่มข้อมูลเด็ดนะครับกลุ่มมวย วี ไอ พี นะครับนะสำหรับกลุ่มก็ มีข้อมูลมวยข่าวสารวงการมวยแล้วก็มีมวยเด็ดมีคลิปมีให้มีทำคลิปมีอะไรให้ดูนะครับนะเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ กลุ่มฟังราคานะครับสามารถเข้าไปได้ได้ในที่เดียวเลยนะครับนะก็ add ไลน์ไปที่ ไอ ดี นะครับมี at นำหน้า เอ็น โอ เอ็น นะครับ เอ็น โอ เอ็น เอ็ม พี ห้าห้า นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอ็น โอ เอ็น เอ็ม พี ห้าห้า แล้วก็ ใครที่สนใจตัวช่วยมวยตู้นะครับเป็นมวยหูนะครับมวยหูรายเดือนรายวันรายสัปดาห์ก็อย่าลืมศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง อ่ะเรามาว่ากันเลยดีกว่าตัวแรกตัวที่ชอบผมชอบนะครับคู่ที่สองนะครับลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับนะคู่นี้ก็พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่ากันพิกัดทั้งคู่ไอแดงนี่มา หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ด ลดจุดเจ็ด น้ำเงินภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ก็ต่อยหนึ่งร้อยห้าเหมือนกันแต่มา หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ ขาดจุดหกมาไม่เต็มเวทนะ แดงลาวสตาร์น้ำเงินภูผาส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับที่ผมชอบเพชรพิเชษ หอจกกุ๊บกุ๊บสุทธินะครับมวยเวทใหญ่นะครับนะคู่นี้เป็นการมีการต่อน้ำหนักกันแดงเนี่ยต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบสามน้ำเงินเนี่ยธนพลสิทธินายกพันศักดิ์ต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แดงนี่มา หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสี่ ลดจุดสี่น้ำเงินมา หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสาม โอ้โหน้ำหนักขาดเยอะขาด หนึ่งจุดเจ็ด ปอนด์เลยอ่ะไอ้เจ้าธนพลน่ะนะครับนะ ก็มาดูกันนะครับว่าทรงมวยเป็นไงแล้วผมชอบตัวไหนนะครับ คู่ที่สองที่ผมชอบนะครับนะแดงลาวสตาร์นะครับมวยลาว นะครับนะซ้อมเกียรติธงยศนะครับนะน้องเจ้าเมืองลาวนะครับอายุยี่สิบสามน้ำหนักปล่อยห้าสิบสองสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนชกมาประมาณแปดสิบไฟต์ เป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะท้องต่อยหน้านะครับมีลูกขวางป้ายหน้า บูดูดันแข็งแกร่งแข็งแรง ล่าสุดชนะน็อกเพชรอาน่าล่าสุดชนะน็อกปลายฟ้าสอแสงชัยมาที่ราชดำเนินนะครับสิบหกปีนา ส่วนคู่ชกภูผาต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นมวยเชียงใหม่มวยกะเหรี่ยง ซ้อมอยู่กับวออุรชานะครับเสี่ยวฟิวนะครับเป็นมวยอายุ สิบเก้า ปีรุ่นน้อง นะครับน้ำหนักปล่อยๆประมาณห้า ห้าสิบสอง ห้าสิบสองกิโล สูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนได้ได้ได้เปรียบความสูงประมาณสองเซน นับชกมาประมาณห้าสิบกว่าไฟต์นะกระดูกการผ่านมวยลาวสตาร์จะดีกว่านะครับนะเบอร์มวยดีกว่านะรุ่นพี่น้ำเงินนี่เป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะต่อยล็อกรัดมัดตีหัวจิตหัวใจ นะครับศอกอันตรายหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับคู่นี้ผมจังชอบไปที่ รุ่นพี่อย่างลาวสตาร์นะครับนะ เกียรติธงยศนะครับมองว่า ลูกหนักลูกแรงนะครับนะเบอร์มวยกระดูกการผ่านมวยดีกว่า มองว่าเข้าไปแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นนะครับนะเจ้าภูผาจะชนะได้ก็น่าจะไปปลายนะครับนะเป็นมวยเข่าก็น่าจะลุ้นไปปลายนะทำได้ก็มีโอกาสพลิกทำไม่ได้ก็โอกาสแพ้นะครับอีกส่วนอีกคู่หนึ่งที่ผมชอบนะครับอ่าเพชรพิเชษนะครับนะหอกอกุ๊บกุ๊บสุทธินะครับต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์มวยชัยภูมิซ้อมลูกเจ้าแม่ไทรทองอายุยี่สิบเอ็ดนะครับนะก็เป็นมวยประเภทอ่าซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหลากหลายฟอร์มสดนะครับนะแล้วก็หน้าเสือตัวเงินเล่น ส่วนน้ำเงินธนพลสิทธิ์นายกพันศักดิ์นี่มาไม่เต็มเวทนะครับนามาไม่เต็มเวทมวยแม่ฮ่องสอนซ้อมวอวออุรชาเหมือนกันของเสี่ยวฟิวร้อยอ่าสูงร้อยเจ็ดสิบแปดเซนโอ้โหสูงนะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกเลยเจ็ดแปดได้ได้เปรียบประมาณสามเซนนะครับนะเป็นมวยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับนะมวยภาคเหนืออายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับรุ่นเดียวกันคู่นี้คู่ขี้สูสีแต่ผมชอบไปที่เพชรพิเชษนะชอบหน้าเสือตัวเงินนะครับนะน้ำเงินนี่ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหมือนกันนะครับชอบไปที่เพชรพิเชษนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้ขอท่านรวยๆนะครับสวัสดีครับ